สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมบอย Excavator นะฮะ หรือว่า6ล้อจันทบุรีนะครับ คลิปนี้เราก็มารับชมภายในเก๋งเจ้า CAT 320 Next Gen กันอีกตามเคยนะฮะ <laughs> จะอีกคลิปไม่ได้นะต้องอีกตามเคยนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างจะถ่ายในเก๋งบ่อยนะครับ พี่น้องเรียกร้องมานะครับผมอยากชมนะฮะในเก๋งคือยังไงก็ชมไม่เบื่อนะครับผม ก็จัดให้ตลอดนะฮะ <laughs> คลิปนี้เราก็พามากระจายหน้าดินนะฮะกระจายหน้าดิน ทับหินที่เราถมเอาไว้นะครับ เพราะว่าในช่วงแรกนี่คือเราโกยหน้าดินออกไปใช่ไหม เราก็เอาหินมาถมนะครับ ก็ช่วงสุดท้ายเราก็กระจายหน้าดินกลับคืนนะฮะ ถมปิดหน้านะครับ เสร็จแล้วถึงจะให้หลักแล้วก็ยกร่องนะครับ กระจายหน้าดินก็กระจายไม่ต้องเรียบนะครับผมกระจายแบบว่าคือแบบ ไม่ต้องเกาให้มันเรียบอะคือแบบตักมั่วๆไปเลยนะฮะให้มันได้ระดับ ให้มันดูแล้วระดับมันเรียกว่า ใกล้เคียงกันนะคือไม่สูงไม่ต่ำอะนะครับ คือมันเป็นก้อนใหญ่ๆก็ช่างมันนะเป็นนูนๆสูงๆก็ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมายกร่องแล้วก็เกาอีกรอบอยู่แล้วนะฮะ ตักโยนอะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับงานแปลงนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณอีก 2-3 วันก็น่าจะจบนะครับอีกประมาณ 2-3 วันแล้วฮะ ก็ เดี๋ยวไปหน้างานใหม่ก็เดี๋ยวถ่ายให้ FC ได้ชมกันตลอดนะครับผม ว่าไปลงงานที่ไหนแล้วก็ทำอะไรกันต่อนะฮะ ช่วงนี้ก็พายุ เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วเนาะแต่ว่า ฝนไม่ค่อยตกเหมือนช่วงแรกๆนะช่วงนั้นแหละช่วงมาเริ่มขุดสระวันแรกโอ้ ตกได้ตกดี บ่ายมาก็ตกบ่ายมาก็ตกแล้วก็ตกเยอะซะด้วยนะ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มจะเข้าสู่ฤดูฝนจริงแต่ว่าฝนไม่ค่อยตก <laughs> หรือว่าตกไปหมดแล้วครับไม่รู้ ก็สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปไหนที่โดนใจนะครับผม คลิปไหนที่ดูแล้วว่ามีประโยชน์จริงๆอะไรนี่นะต่อ เราก็แบบว่าคือเราดูแล้วได้ประโยชน์ก็แชร์ให้คนอื่นเขาได้ชมกันบ้างนะฮะ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับผมดินค่อนข้างที่จะเหนียวเหนียวนะฮะติดบงกีนิดนึงนะครับ โอ้ เดี๋ยวจัดคลิปนี้ยาวๆเลยเนาะสัก15 นาทีแล้วกัน นะฮะ ถนนนะครับผมถนนเราปูหินไว้รอบนะครับ ปูหินทำถนนไว้รอบแต่ทีนี้ก็ฝนตกมาก็ไม่ติดแล้วนะครับ ค่อนข้างเดินสบายขี่รถเข้าออกสบายแล้ว ตรงนี้ขาดดินขาดหน่อยหนึ่ง คือมันมีอุปสรรคตรงที่ขุดไปเจอหินเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ขุดแล้วไม่เจอหินนี่ที่จะสวยกว่านี้ เพราะว่าสิ่งที่เรากะเอาไว้สิ่งที่เราคิดเอาไว้เนี่ยคือ มันไม่ได้ ตามเขาเรียกว่าตามความตั้งใจที่เราคิดไว้เนาะ คือ เรากะว่า พอดีถมที่เสร็จ เสมอปรับที่เสมอสวยนะฮะ ไหนได้ ขุดไปเจอหินแล้วก็ ดินก็เอามาปรับที่ไม่พอนะ เพราะว่าขุดไม่ได้ลึกเท่าไหร่ประมาณ10 เมตรนะครับผม จริงๆแล้วสระเร็วสระระดับ1 ไร่กว่านี่1 ไร่ครึ่งนี่ มีน้อยๆก็ต้อง15 เมตร16 เมตรขึ้นไปนะครับผม16-17 เมตรอะ ถ้าขุดลงนะ ถ้าในกรณีที่ขุดไม่ลงแบบนี้ก็ต้องแบบ มันก็ไปเป็นแผนอีกแบบหนึ่งนะ มันไม่ได้ตามความคิดที่เราวางเอาไว้นะ งานทุกงานนะครับผมยอมมีอุปสรรคนะครับ ถ้ามีอุปสรรคแล้วเราต้องแบบ ต้องแก้ไขนะฮะแล้วก็ไปมีหัวที่พลิกแพลงนะครับผม แก้ไขสถานการณ์ได้ อย่างรวดเร็วนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มานะฮะ คอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าหมดโควิดนะครับผมถ้าหมดโควิด กลับมาเป็นปกติหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปต่างประเทศนะครับผม รถต่างประเทศนะฮะการทำงานของเครื่องจักรต่างประเทศให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ แต่คือช่วงนี้นี่ข้ามแดนไม่ได้นะฮะโควิด ก็ไม่ให้ข้ามนะฮะ เดี๋ยวถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่นะฮะผมจะไปข้ามไปกัมพูชาแล้วก็ถ่ายรถเครื่องจักร รถใหญ่ๆรถขุดใหญ่ๆรถพวก10ล้อใหญ่ๆนะฮะใส่ดิน6ล้อแปลกๆอะไรเงี้ย ให้พี่น้องได้ชมกันนะฮะ เสียท่าโควิดเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ยกร่องนะฮะอ๋อนี้ปรับเคลียร์หน้าดินทับก้อนหินอยู่นะทับพื้นที่เราถมอยู่นะ เรียบเลย โอ้ย ดินเหนียวมากเลยอ่ะเด็ดปุกจีจัดเลยพี่นะ แป๊ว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  โอ้ ข้างหลังในดินเหนียวมากเลย ใช่ไหม โอเคเรียบร้อย เอากองนั้นไปหน่อย ตรงนี้จะต่ำกว่าเขาเลยเนี่ยเพราะว่าดินขาด เนี่ยครับขุดเขาขุด นั่นครับ ไป เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ